สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาให้แนวทางสิบบนนะคะ เป็นยังไงกันมั่งคะทำงานเหนื่อยกันไหมวันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนกันเนาะ ป้าวันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปลอยจะไปหรือเปล่าฝนก็จะตกอีกแล้ว อืม ก่อนจะไปดูตัวเลขกันเดี๋ยวมาฟังคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อ เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีขึ้นไปค่ะอืม อันนี้ก็จะเป็น สูตรหลักสิบบนทั้งหมดนะคะนี่เดี๋ยว ป้าวันขอเทียบก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวป้าวันจะได้อ่าฟันเลขเด่นให้เพื่อนๆนะเนาะจะได้เน้นเลขเด่นให้ เพราะว่าทุกงวดทุกงวดเนี่ยป้าวันก็จะมีสูตรของป้าวัน ห้าถึงหกสูตรเพื่อเทียบเอาเลขตัวเด่นเพียงตัวเดียวนะคะใจเย็นๆนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงข้าวบ่ายข้าวอะไรก็ไม่รู้ ทานกันหรือยังคะ หนึ่งสองสาม เอา สองสาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าโอเค เออ หลักหน่วยนั้นเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวป้าวันปล่อยให้นะคะถ้าว่าเราปล่อยไปก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวจะซื้อกันไม่ได้นะคะแต่ว่าหลักอ่า หลักสิบเนี่ยป้าวันก็ เอาแอบแอบไปมั่งแล้วแหละถ้าเพื่อนสังเกตให้ดีอะนะก็สามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ แอบแอบซุกซุกซ่อนซ่อนอยู่แถวแถวกระดาษนั่นแหละ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็ไม่ คือจับหน้าจับหลังจับซ้ายจับขวาเนี่ยก็คือโอเคแล้วถ้าจะเอาชุดเดียวก็สังเกตดูเลขเด่นป้าวันนะคะว่า ป้าวันจะเน้นเลขเด่นตัวไหนให้ ถ้าเลขเด่นมันอยู่ติดกับตัวไหนก็ให้เอาตัวนั้นน่ะนะคะเพราะว่าตัวป้าวันเองก็ยังไม่อยากปล่อยเนาะถ้าปล่อยไปนี่เดี๋ยวต้องซื้อกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะเลขมันจะดังอะนะคะ อดใจรอกันสักนิด เพราะว่าเราจะเอาเงินเขาอะเนาะ เราก็ต้อง อดทนแป๊บเดียว <laughs> ไม่รู้เขาจะเอาเงินเราหรือเราจะเอาเงินเขาก็ไม่รู้ <laughs> เพราะป้าวันก็ไม่รู้เนาะป้าวันก็ทำตามสูตร ว่าสูตรเข้ามาตัวไหนอะไรยังไงแต่ป้าวันก็พยายามที่ว่าจะเน้นเอาตัวที่ว่าแม่นที่สุดอะ คือความเป็นไปได้อะนะคะไม่ใช่ว่าแม่นที่สุดเอาตัวที่ว่าเป็นไปได้อะ ว่าเออ เราจะเน้นตัวไหนจะเอาตัวไหน อย่างน้อยๆเนี่ยเงินเราออกจากกระเป๋าไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอากลับคืนมา ถ้าเงินออกกระเป๋าไปแล้วเนี่ยเราถ้าเรา ออกไปแล้วออกไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมด เนาะ ใจเย็นๆกันนะคะแป๊บเดียวเองอีกแค่สี่วัน วันนี้ก็ไปลอยกระทงกันให้สบายใจก่อน แล้วค่อยมาลุ้นเลขป้าวันนะคะ โอ้ ว่าแล้ว <laughs> แป๊บเดียวนะคะ เออป้าวันจะพูดอะไรแล้วป้าวันลืม นี่ก็จะเป็นเอ่อสูตรของหลักสิบ เพราะป้าวันไม่ได้ทำใส่กระดาษนั่นเลยป้าวันไม่ได้ออกไปซื้อเนอะสมุด สมุดก็หมดปากกาก็หมด <laughs> เนี่ยค่ะก็หลักสิบของงวดนี้อะค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีอาเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองนะคะ เออ คุยอะไรดีอะ ป้าวันเพิ่งกลับมาจากทำงานน่ะเนาะเหนื่อย ก็เลยคิดคำพูดอยากจะคุยอะไรก็คิดไม่ออก อืม อันนี้ก็จะมาชนกันอยู่ที่ เจ็ดนี่นะคะดูให้ดีนะคะ ชนกันนะคะ ดูให้ดีๆนะคะเดี๋ยวป้าวันก็บอก แบบไอ้นี่เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูแล้วก็ใครๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดูนะคะป้าวันก็จะชี้ให้ดูเนาะเนี่ย นะ นี่ค่ะ นะคะ อืม อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นปลายปากกาป้าวันไหมคะเห็นกันนะคะ นี่นะคะ จับแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะคะ นะคะเพื่อนๆดูดูนะคะดูเอาเองนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าวันขอขอดู ตัวที่ป้าวันว่าจะเน้น มันมีอยู่สองตัวนี่ป้าวันก็ไม่มั่นใจ ว่าเราจะ ยังไงดี เพราะว่าสูตรทำทำป้าวันก็จะจดใส่สมุดเนี่ย อืม โอ้ อื โอ้ สูตรนู้น เทียบได้อะไรแล้วป้าวันลืมไปซะแล้วสูตรนู้น อืม ลืมสนิท อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะคะ วันนี้ป้าวันก็ ไม่ได้ไปตลาดหุ้นเนาะปกตินี้ป้าวันก็จะอยู่ที่ตลาดหุ้นน่ะ จันทร์จันทร์ถึง จันทร์ถึงพุธเพราะป้าวันเป็นคนเล่นหุ้นเนาะป้าวันชอบมากป้าวันก็เล่นหุ้นมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะ ว่าจะเลิกเล่นว่าจะเลิกเล่นหุ้นนะทีนี้มันก็เลิกไม่ได้เนาะของชอบ ตลาดหุ้นนะไม่ไม่ไม่ใช่หวยหุ้นนะคะหุ้นหุ้น ไป อ่าตลาดหุ้นอะอธิบายยังไงพูดยังไง <laughs> พูดไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆ แป๊บเดียว งวดนี้นี่มันมาแบบนี้แต่งวดนี้เนี่ยมันชนกันถึงสามตัวสามตัวเนี่ยป้าวันไม่รู้ว่า ถ้ามันจะมาล่าง ชุดนี้จะแม่นมาก คือตัวเดียวเลยมาล่างกัน อืม ไม่รู้โอ้สงสัยจะมาไม่รู้ล่างหรือบนในชุดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูหลักหน่วยกันนะคะนี่ป้าวันก็จะมา เน้นตัวนี้ให้นะคะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบของป้าวัน ทั้งหมดนะคะเมื่อกี้ที่ป้าวันให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยใครจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็เอาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวป้าวันจะมาเน้นให้นะคะหลักสิบป้าวันวันนี้ก็หลักสิบบนนะคะหลักสิบบนวันที่หนึ่งเดือนสิบสองสองห้าหกสี่หวยออกวันพุธนะคะรัฐบาลไทยนะคะไปหาซื้อฉลากกันไว้นะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คนละใบครึ่งใบ ส่วนป้าวันนั้นก็ซื้อเหมือนกัน แต่ว่าไปถามเขาครึ่งใบเขาไม่ขายนะคะป้าวันก็เลยว่าจะเหมาทั้งแผงอะ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆดูเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนอะคะเด่นของป้าวันเด่นหลักสิบนะนะคะก็จะแฝงไปด้วยหลักหน่วยด้วยนะคะก็จะมีอ่าศูนย์ สาม หก เจ็ดนะคะ เด่น ลงมาคือสามตัวก็จะมีสาม ศูนย์ เจ็ดนะคะเด่นสองตัวก็จะมีศูนย์และสามนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนๆเนี่ยสองตัวเนี่ยระหว่างสี่ตัวเนี่ยเพื่อนๆชอบตัวไหน จะให้ป้าวันฟันสามให้หรือว่าจะฟันอันนี้ให้ถ้าฟันนี้ให้เขายังไม่มีคู่ คู่เขาจะไปอยู่หลักหน่วยหลักหน่วยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีคู่แล้วนะคะ ก็เหมือนที่ป้าวันเอาสูตรให้ดูเมื่อกี้นะคะที่ป้าวันชี้ให้ดูนะคะถ้าใครจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็เอาไปซื้อได้เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนาะคอมเมนต์มาบอกว่าป้าให้ลงพร้อมกันเลยทั้งสิบทั้งหน่วยเพราะว่านี่มันเพิ่งผ่านมาสามวันน่ะ ถ้าว่าเราลงทีเดียวเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวจะพากันซื้อไม่ได้ซื้อได้แต่ว่ามันเนาะได้นิดเดียว <laughs> ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเขาเปิดปุ๊บป้าวันลงให้ปั๊บเลยก็รีบไปซื้อกัน นะคะ เพื่อนๆก็ดูแล้วเนาะว่าเมื่อกี้ป้าวันชี้ตัวไหนให้ก็เอาไปซื้อซื้อแล้วก็ไปหาซื้อฉลากแล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะเพราะป้าวันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีเขาก็จะโดด เป็นสิบเป็นหน่วย ไม่รู้อะนะคะ แต่บางครั้งเขาก็จะมาตรงเป๊ะเพราะตัวเลขอะเนาะมันก็มีขึ้นมีลงมีโดดไปโดดมานะคะดูตัวเด่นป้าวันฟันนะนะคะ ดูว่าป้าวันเน้นตัวไหนให้ตัวไหนที่มันอยู่ใกล้ชิดกันก็เอาเอาไปซื้อก่อนนะคะไปหาลอตเตอรี่ไว้แต่ตัวนี้เขายังไม่มีคู่นะคะคู่เขาจะไปอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ แต่สำหรับตัวเนี้ยเขามีคู่แล้วเนาะเห็นแล้วเนาะว่าป้าวันตั้งไว้ตรงไหนเนาะ เห็นกันหรือยังว่าเขาอยู่ติดกับตัวไหน ดูให้ดีๆนะแล้วเพื่อนๆก็ แคปเอาไปดูนะคะ นะคะดูว่าเขาอยู่ติดกับตัวไหนก็คือให้เอา ชุดนั้นอะไปซื้อนะคะไปซื้อลอตเตอรี่กันแล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีคู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปลอยกระทงเย็นนี้ก็คงหาคู่ได้แล้วอะค่ะ <laughs> นะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าแวะเข้ามาเที่ยวบ้านป้าวันแล้วชื่นชอบผลงานป้าวัน อ่าก็กด subscribe กดติ้งตองติดตามไว้นะคะเดี๋ยวมีอะไรที่ดีๆเด็ดๆป้าวันก็จะได้เอามาลงเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะนะคะถ้าเรารวยเราก็รวยไปด้วยกัน ถ้าเราเฮเราก็เฮด้วยกันแต่ถ้าเราฮาเราก็ฮาด้วยกันฮานะคือร้องไห้ค่ะ แต่ยังไงป้าวันก็พยายาม พยายามอ่ะคือจะไม่ให้เขากินเราอ่ะนะคะ ถ้ากินก็คือให้กินน้อยที่สุดอ่ะเนาะคือยังไงก็อย่าให้ขาดทุนอ่ะคือเงินเราออกจากกระเป๋าไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอากลับคืนมาเพราะป้าวันเนี่ย เอ่อเป็นแม่ค้า ถ้าป้าวันลงทุนไปแล้วน่ะคือป้าวันต้องได้กำไรถ้าป้าวันไม่ได้กำไรคือป้าวันจะไม่ลงทุน <laughs> สุภาษิตของป้าวันเองนะคะอย่างเช่นตัวเลขก็เหมือนกันถ้าป้าวันลงทุนแล้วเนี่ยหนึ่งเนี่ยป้าวันก็ต้องได้กำไรถ้าป้าวันไม่ได้กำไร คือป้าวันจะไม่ลงทุนค่ะนะคะ อ่าป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวป้าวันจะออกไป พาหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย <laughs> นะคะยังไงป้าวันก็ฝากช่องด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบผลงานป้าวันก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวป้าวันก็จะมาลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เอาหลักสิบไปดูเล่นๆก่อนเผื่อเพื่อนๆมีตัวเด็ดตัวไหนที่ว่านี้ก็เอามาจับคู่ได้ค่ะ อืมป้าวันไม่ได้เอาหลักร้อยให้ดูทีอะเนาะ เนี่ยค่ะกลัวเพื่อนๆจะลืม เอ้ยไม่ใช่ มั่วมั่วมั่ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือหลัก หลักร้อยของป้าวันน่ะนะคะเนี่ย เนี่ย หนึ่งในนั้นเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือหลักร้อยอุ๊ย อันนี้ก็คือหลักหน่วย เพราะว่างวดนี้ป้าวัน ก็คงจะเน้นให้ประมาณ สองสาม ชุดแค่นั้นแหละเหมือนสองตัวสามตัวก็เช่นกัน คือสามชุดเนี่ยถ้าออกก็ออกถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากป้าวันจะเน้นสองตัวแล้วก็ตัววิ่งมากกว่าเนาะเพราะว่าโอกาสที่ว่าเราจะได้เนี่ยมันเยอะกว่า แต่ถ้าว่าเราไปเน้นสามตัวเนี่ย ป้าวันว่ามันถูกยากนะอืม นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ ไปลอยกระทงก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะรีบๆลอยแล้วก็รีบๆกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวป้าวันก็จะไปลอยเสร็จแล้วป้าวันก็กลับเพราะว่าเช้าอย่างนี้ยังไม่มีคนน่ะนะคะ ยังไงป้าวันก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่แวะเข้ามาเที่ยวบ้านป้าวันเนาะ ชื่นชอบตัวไหนก็เพื่อนๆก็ ดูเอานะคะว่า ชอบตัวไหนก็ <laughs> ก็เลือกตัวนั้น <laughs> นะคะ สุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความเฮงความปังเนาะทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จ ให้ได้เงินได้ทองทุกๆอย่าง การจะลงทุนหรือทำอะไรเนี่ย คิดก่อนแล้วค่อยลง เพราะว่าเงินหายากมากตอนนี้นะคะ เหมือนป้าวันทุกๆครั้งเนี่ย เวลาป้าวันจะทำอะไรอ่ะป้าวันต้องคิดก่อน คิดแล้วคิดอีก คิดเป็นอาทิตย์บางทีคิดเป็นเดือน กว่าป้าวันจะเอาเงินออกจากกระเป๋าได้นะคะ อย่างเช่นตัวเลขก็เหมือนกัน ก่อนที่เราจะซื้อหรือว่าเราจะลงทุนเนี่ย เราก็คิดก่อนนะคะ ค่ะ ยังไงก็ป้าวันก็ ขอตัวไปธุระก่อนนะนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆจงร่ำจงรวยเนาะ ให้มีเงินมีทองมีกินมีใช้ตลอดชีวิตเงินทองอย่าได้ขาดมือเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และเพื่อนที่กำลังแวะเข้ามาเที่ยวบ้านป้าวันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ